สวัสดีครับ นี่คือ insight News ธัญญ่ารับ เป๊กเป็นห่วงน้องลียาหนักมาก ยื่นคำขาดสุดพีคให้มีแฟนตอนอายุ 30 ยิ่งโตยิ่งสวยสำหรับน้องลียา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ธัญญ่า ธัญเรศ และสามี เป๊กสัณณ์ชัย เองตระกูล แถมยังฉายแววชอบเต้น จนหลายคนเชียร์ให้คุณแม่ดันน้องเข้าวงการ ล่าสุด 19 กันยายนที่ผ่านมาธัญญ่าก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า เขาเป็นเด็กติส เขาชอบเต้น เต้นเก่ง แต่ไม่ชอบให้คนอื่นมาชื่นชอบตัวเอง ไม่ได้อยากเป็นศิลปิน ไม่ชอบให้ใครมาสนใจตัวเอง แต่ชื่นชอบที่จะเป็นแฟนคลับของศิลปิน เราก็เคยถามว่าไม่อยากเป็นนักร้องหรอ เขาก็บอกว่าเขาชอบตามนักร้อง ไม่ได้อยากเป็นนักร้อง ถามว่าห่วงอะไรเขาไหม ก็เรื่องความปลอดภัยนี่แหละ เขาเป็นผู้หญิง สมัยก่อนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องห้ามเราเวลาเราอยากไปไหน แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว เพราะสังคมสมัยนี้ก็น่ากลัวด้วย ส่วนเรื่องหนุ่มๆคือไม่มีเลย คิดว่าเขาโตช้ากว่าวัยด้วย แบบเพื่อนเขาเป็นสาวกันแล้ว แต่เขายังเป็นเด็กอยู่เลย เขายังไม่ชอบเพศตรงข้าม ณ ตอนนี้ก็ยังไม่ห่วง เราก็มีถามว่ามีใครมาจีบไหม เขาก็ตอบว่าใครจะมามองลียาเนี่ย เขาก็ต้องมองคนสวยๆสิ เพราะเขามองว่าเขาไม่สวย หน้าเขาตลก สำหรับพี่เป๊กห่วงไหม คือเรายังไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามาเรื่องนี้ เรายังไม่ห่วงเพราะไม่มี แต่ถ้าเมื่อไหร่เข้ามา เราสงสารเด็กผู้ชายที่เข้ามาจังเลยอะ เขาขี้หวงอะ อย่างน้องสาวเขากว่าเขาจะเปิดรับ ก็คือวันที่บอกว่าจะแต่งงาน สงสารหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบลูกเลย เรายังคิดไม่ออก ถ้าถึงตรงนั้นเลย เขาจะทำหน้ายังไง อย่างตอน3 ขวบมีเด็กผู้ชายที่โตมาด้วยกันมานั่งใกล้ๆลียา เขาก็บอกว่าไม่ได้ ให้ห่างๆหน่อย เขาเวอร์มาก ธัญญ่ายังปิดท้ายอีกว่า พี่เป๊กเคยบอกลูกว่าจะให้มีแฟนตอนอายุ 30 พร้อมกับหัวเราะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ